ดีครับ วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการอัปโหลดไฟล์แล้วก็คลิปรายงานการปฏิบัติงานนะครับ ขั้นที่ 1 เข้าเว็บไซต์โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลนะครับ พิมพ์ www.rnks.ac.th นะครับ เข้าไปแล้วให้ท่านคลิกเข้าสู่เว็บไซต์เลยนะครับ จากนั้นไปที่มุมบนขวานะครับ เข้าระบบโดยใช้เลขตำแหน่งของท่านนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน 123456 ครับ คลิกเข้าระบบข้างล่าง จากนั้นให้ท่านเลื่อนไปฝั่งมองฝั่งซ้ายของจอนะครับ เลื่อนหาเมนูผลงานครู คลิกเข้าระบบนะครับ แล้วก็เลื่อนหาชื่อท่านนะครับ ตรงนี้จะมีที่ให้คลิกอยู่ 3 ที่ให้ท่านคลิกที่ขวาสุดเลยนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่เพิ่มข้อมูลใหม่ จากนั้นตรงชื่อผลงานก็พิมพ์รายงานการปฏิบัติงานรอบเดือนกันยา 2565 ก็ว่าไปนะครับ อันนี้ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมตัวนะครับ ก็คือคลิปนะครับ อันนี้ไปที่ YouTube ที่เราอัพคลิปไปแล้วนะครับ คลิกที่แชร์นะครับ แล้วก็ไปเลือกฝัง แล้วก็เลือกทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ iframe มาจนหมดถึง iframe สุดท้ายนะครับ แล้วก็ Copy Ctrl C ก็ได้ครับ กลับไปที่เว็บโรงเรียนอีกรอบ แล้วก็ Ctrl V ครับ จากนั้นก็ไปอัพไฟล์รูปภาพนะครับ ภาพประกอบนะครับ ซึ่งจะทำให้ไม่มี question mark เวลาเราคลิกเข้าไปดูนะครับ เป็นรูปคลิปรูปท่านก็ได้ครับ เพื่อความสะดวกนะครับ อีกอันนึงเป็นไฟล์ PDF นะครับ ต้องเป็นไฟล์ PDF นะครับรายงานการปฏิบัติงานที่ท่านรองสาวิตรีจะทำแบบอย่างให้นะครับ แล้วก็คลิกบันทึกข้อมูลครับผม ก็เสร็จขั้นตอนการอัพนะครับ ต่อไปเราจะไปเช็คครับ เราคลิกที่แก้ไขสามารถตรวจสอบได้ว่าคลิปขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ คลิกที่หน้าเว็บเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับไปที่ผลงานครูนะครับ แล้วก็คลิกดูรายละเอียดนะครับ ก็จะมีรูปประกอบ มีคลิป มีรายงาน พร้อมส่งฝ่ายบริหารต่อไปครับผม